สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ผู้รักการผจญภัยในท้องทะเล ในเกม Uncharted Water Origins วันนี้ จะพามาดูว่าเส้นทางการขายให้ได้ trade point นะ เส้นทางใหม่ เพราะว่าแต่ละสัปดาห์เขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนทุกสัปดาห์ ขึ้นสัปดาห์ใหม่ละ ในเกมเริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยเขาจะเริ่มวันอาทิตย์ ตอนสี่ทุ่ม คือตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เข้าไปในเกมดู จากคราวที่แล้วเราทองมาขายใช่ไหม ทีนี้เรามาที่เกาะซานต้าไอซ์แลนด์นะ เกาะซานตาคลอส เป็นเกาะที่อยู่ในส่วนของทะเลเลยจากฝั่งยุโรปออกมาพอประมาณ เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ นี่ นี่แผนที่เมือง แผนที่ นี่ นี่จะเป็นเกาะอยู่ตรงนี้นะ จุดสีเหลือง จุดสีเขียว ซานต้าไอแลนด์ นี่ ถ้ามาจากทางฝั่งลิสบอน เซเวีย ก็วิ่งตรงมาเลย เกาะจริงๆมันไม่มีอยู่ในในโลกนี้หรอก ก็เป็นเกาะที่สมมุติขึ้นมาเนาะเราก็ไปที่ร้านค้าตลาด
Welcome to the market.
ขายนะ สินค้าที่ขายเนี่ยมันมีสินค้าเฉพาะเจาะจงของมันก็คือ ตัวแรก เราได้ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง easy ทั้งระดับกลางระดับยาก เพราะว่ามันเป็นแค่สินค้าตัวสามตัว ตัวนี้ก็ Wormwood ก็อยู่ทางเมืองก็จะดูชื่อเมืองได้ที่เราสินค้าที่เราต้องการนะเมืองเคิร์สเมืองออเดสซา สต็อกโฮล์ม เวอร์นา ชวิสบีนี่ตรงนี้นะ เมืองเมืองมันอยู่ทางยุโรปฝั่งทางเหนือ ก็ได้ห้าสิบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นดาบสองมือนะ อาวุธเป็นอาวุธ มันก็จะอยู่ทางยุโรปเหมือนกัน สต็อกโฮล์ม บิสบี แกะ อ่า แกะก็ เมืองเอเดนเบิร์กกับวิสปี้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมพูดชื่อเมืองผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็จะง่ายขึ้นมามากๆเลย เพราะว่ามันจะอยู่สินค้าจะอยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดเลย เราก็จะทำ ทั้งระดับง่ายกลางยากได้ทีเดียวเลย โอเค ก็เอาแค่ห้าสิบก็พอแต่ผมเอามาเกินนะ สินค้า ส่วนอื่นๆนี้ก็คือสินค้าในโซนยุโรปทางเหนือทั้งหมดเลย ดูซิว่าถ้าเราเอาไปขายทั้งหมด มันจะได้เท่าไหร่ นี่ trade point สี่ร้อยสิบเจ็ด เลยนะ ขายเลย ได้กำไรหกแสน เกือบเจ็ดแสน นี่ไง อ๋อขึ้นเลเวล trade เลย โอเคนะ ถ้ายังไง ลองหากันดูนะครับว่าเส้นทางค้าขายที่เรา ทำได้ง่ายๆ ผมก็วันนี้ขอแนะนำมาที่เกาะซานตาคลอส ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุข แล้วพบกันใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ